กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ในฐานะเลขานุการ คณะกรรมการศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนน ได้จัดทำโครงการบูรณาการเพื่อเสริมสร้างประสิทธิภาพการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในระดับพื้นที่จำนวน 4 รุ่น ผ่านระบบซูม โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อมอบนโยบายและแนวทางการดำเนินงานด้านการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนให้กับศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนจังหวัด ศูนย์ปฏิบัติการความปลอดภัยทางถนนอำเภอ และศูนย์ปฏิบัติการความปลอดภัยทางถนนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในการใช้กลไกศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนทุกระดับ ในการขับเคลื่อนนโยบาย กรอบแนวคิด ยุทธศาสตร์ มาตรการ และแผนงานด้านความปลอดภัยทางถนน ไปสู่การปฏิบัติในพื้นที่ให้เกิดผลเป็นรูปธรรม รวมทั้งสร้างการมีส่วนร่วมของภาคประชาชน เพื่อให้เกิดการบูรณาการ ร่วมคิด ร่วมวางแผนของประชาชนในพื้นที่ ในการสร้างนวัตกรรมทางสังคมด้านการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน ให้เกิดความปลอดภัยและมีความยั่งยืน ตลอดจนติดตามการดำเนินงาน และรับทราบปัญหาอุปสรรคในการดำเนินงานบูรณาการ เพื่อส่งเสริมประสิทธิภาพการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในระดับพื้นที่ โดยรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย นายนิพนธ์บุญญามณีเป็นประธาน มีผู้เข้าร่วมประชุมประมาณ 4,500 คน ประกอบด้วย คณะกรรมการศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนจังหวัด คณะกรรมการศูนย์ปฏิบัติการความปลอดภัยทางถนนอำเภอ คณะกรรมการศูนย์ปฏิบัติการความปลอดภัยทางถนนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้ทรงคุณวุฒิในคณะกรรมการศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนน และหน่วยงาน ภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้อง ในการนี้ ศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนจังหวัดต่างๆ ได้มีการนำเสนอรูปแบบการดำเนินงานด้านการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน โดยมีแนวทางการดำเนินงานที่แตกต่างกันออกไป เช่น
จังหวัดสมุทรสงคราม กำหนดเป้าหมาย ลดอัตราการเสียชีวิตต่อประชากรแสนคน โดยแต่งตั้งคณะทำงานขับเคลื่อนจังหวัดสมุทรสงคราม สู่เมืองแห่งความสุข City of Happiness ประเด็น Safety ปลอดภัยใน 5 ประเด็นหลักได้แก่ 1. ประเด็นเรื่องคน มุ่งเป้าสถานศึกษา เด็กและเยาวชน 2. ประเด็นเรื่องถนนปลอดภัยและสวยงาม เน้นถนนเอกชัยให้เป็นเขตควบคุมวินัยจราจร และเขตควบคุมความเร็ว 3. ประเด็นเรื่องรถ มีการร่วมเป็นคณะทำงาน บูรณาการร่วมมือ ออกแนะนำเรื่องการตกแต่งดัดแปลงรถผิดกฎหมายและอันตราย โดยเน้นสถานศึกษาเด็กแว้น 4. เน้นการบริหารจัดการผ่านกลไกสปท.จังหวัด สปท.อำเภอ และสปท.อปท.โดยสปท.อำเภอ ประชุมเดือนละ1ครั้ง และสปท.อปท.ประชุมอย่างน้อย2เดือนต่อครั้ง พร้อมทั้งมีการจัดทำมาตรการองค์กร เรื่องสวมหมวกนิรภัย 100% ทุกอำเภอ และทุกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และ 5. ประเด็นการรับรู้และการประชาสัมพันธ์ของทุกภาคส่วน เน้นบุคลากร ภาคราชการ อำเภอ อปท.สถานศึกษา และสถานประกอบการขนาดใหญ่ ผ่านกิจกรรมอบรม ประชุม และสื่อต่างๆ จังหวัดลพบุรี กำหนดแนวทางการดำเนินงานด้านการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน โดยการบูรณาการร่วมกับทุกภาคส่วน ตามยุทธศาสตร์การจัดการ 5 เสาหลัก มีการบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มข้นและจริงจัง การขับเคลื่อนสปท.อำเภอ และสปท.อปท.โดยปัจจุบันมีการจัดตั้งสปท.อปท.แล้วครบทุกแห่ง การปรับปรุงและแก้ไขจุดเสี่ยง จุดอันตราย การจัดตั้งจุดตรวจหลักและด่านชุมชน รวมทั้งการจัดทำข้อมูลเพื่อวิเคราะห์สาเหตุการเกิดอุบัติเหตุทางถนน และการกำกับติดตามผลการดำเนินการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนอย่างต่อเนื่อง
จังหวัดตาก ได้มีการนำ Stop คูณ 2 โมเดล มาใช้ในการดำเนินโครงการตำบลขับขี่ปลอดภัย ในพื้นที่เทศบาลตำบลแม่จะเรา อำเภอแม่ระมาด ประกอบด้วย S Social Network Social Media T Teamwork Technology O Organizing Observe P Participation Policy ทั้งนี้ผลที่เกิดขึ้นจากการดำเนินงานพบว่าไม่พบผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บจากอุบัติเหตุทางถนนที่เกิดจากสาเหตุเมาแล้วขับ
จังหวัดระนอง กำหนดให้มีกิจกรรม โครงการ เช่น 1. การขับเคลื่อนการดำเนินงานด้านความปลอดภัยทางถนน ผ่านกลไกของสปท.จังหวัด สปท.อำเภอ และสปท.องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เป็นประจำอย่างต่อเนื่องในทุกระดับ 2. การรณรงค์เสริมสร้างการประชาสัมพันธ์ในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในพื้นที่จังหวัดระนอง 3. กิจกรรมให้ความรู้หน้าเสาธงให้กับนักเรียนทุกระดับชั้น เพื่อให้ความรู้ในการขับขี่ปลอดภัย และกฎหมายจราจรเบื้องต้น 4. การดำเนินมาตรการองค์กรของหน่วยงานราชการในศูนย์ราชการจังหวัดระนอง และสถานประกอบการ เพื่อเป็นหน่วยงานต้นแบบด้านความปลอดภัยทางถนน
5. การรณรงค์สวมหมวกนิรภัยในทุกช่วงวัยในโรงเรียน โดยครอบคลุมทุกพื้นที่และทุกช่วงวัยในพื้นที่จังหวัดระนองเป็นต้น ในการนี้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย นายนิพนธ์บุญญามณี ได้มอบนโยบายและแนวทางการดำเนินงานให้แก่จังหวัด เพื่อให้การดำเนินงานป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน สามารถดำเนินการได้บรรลุตามเป้าหมายที่กำหนด โดยขอให้ดำเนินการดังนี้ 1. ให้จังหวัดถือปฏิบัติ เรื่องศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนน ว่าเป็นภารกิจที่ต้องดำเนินการ และขอให้มีการประชุมอย่างต่อเนื่องทุกเดือน เพราะถึงแม้ว่าตัวเลขจะลดลง แต่ในบางพื้นที่ยังคงมีสถิติสูง ซึ่งสถิติจากบริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถจำกัด พบว่าในช่วง 8 เดือนที่ผ่านมา อัตราการเสียชีวิตมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณเดือนละ 1,000 คน ดังนั้นจึงขอให้ทุกจังหวัดได้มีการประชุม เพื่อร่วมกันพิจารณากำหนดแนวทางในการแก้ไขปัญหาอย่างต่อเนื่อง หากไม่สามารถประชุมแบบปกติได้ ก็ขอให้ประชุมผ่านทางระบบออนไลน์ 2. ในปี 2565 ขอให้เร่งจัดตั้งสปท.ท้องถิ่นให้ครบทุกอปท.และขับเคลื่อนนโยบายตำบลขับขี่ปลอดภัยให้ประสบผลสัมฤทธิ์ลดความสูญเสียและผลกระทบที่เกิดจากอุบัติเหตุทางถนนได้อย่างแท้จริง ตามอำนาจหน้าที่ที่กฎหมายกำหนด เพื่อขับเคลื่อนมาตรการและแผนงานด้านความปลอดภัยทางถนน ไปสู่การปฏิบัติให้เป็นรูปธรรม โดยบูรณาการร่วมกับทุกภาคส่วน และสร้างการมีส่วนร่วมของประชาชน ลดความสูญเสียและผลกระทบที่เกิดจากอุบัติเหตุทางถนนได้อย่างแท้จริง 3. ให้ศูนย์ปฏิบัติการความปลอดภัยทางถนนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ให้ความสำคัญกับการดำเนินการเพื่อให้เกิดตำบลขับขี่ปลอดภัย โดยให้ความสำคัญกับด่านในระดับต่างๆ เช่นด่านโรงเรียน ด่านชุมชน ด่านโรงงานเป็นต้น ซึ่งถือเป็นด่านสำคัญที่จะทำให้การขับขี่ การใช้รถใช้ถนนมีความปลอดภัยมากขึ้น และขอให้มีการประชุมสปท.อปท.อย่างต่อเนื่อง รวมทั้งการสำรวจ เรื่องป้าย เรื่องไฟ แสงสว่างในชุมชน สภาพ ลักษณะทางกายภาพของถนนต่างๆ สัญญาณป้าย สัญญาณจราจร โดยให้สรุปผลการดำเนินงานทุกไตรมาส เพื่อรายงานให้สปท.อำเภอทราบ และสปท.อำเภอ รายงานให้สปท.จังหวัดทราบ เพื่อให้จังหวัดนำเรียนกระทรวงมหาดไทยในฐานะฝ่ายเลขา เพื่อนำข้อมูลมาใช้ในการแก้ไขปัญหาอย่างถาวรและยั่งยืนต่อไป 4. จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา -19 หรือโควิด -19 ที่มีแนวโน้มลดลง ทำให้รัฐบาลเริ่มผ่อนคลายมาตรการมากขึ้น จึงขอให้ทุกจังหวัดเตรียมความพร้อมรองรับสถานการณ์ของอุบัติเหตุที่มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นด้วย เพื่อไม่ให้ตัวเลขในไตรมาสสุดท้ายเพิ่มสูงขึ้น